ความดีอายลืมบ่ได้ อายฮักน้องลาสุดปรารถนาคือเว้า มาเทียบสองคนเจ้า ยังเสียเมียเก่าเว้าเรื่องเอาใจ
เจ้าเพิ่นเจ้าเพิ่นว่าล้มแล้วลุกอย่าไปถูกกับชีวิตพี่น้องถึกหรือผิดอย่าไปคิดหนีปัญหา ดีหรือชั่วอย่าไปสนคนนินทาสมหรือลาอย่าไปซ่าเพียงคำคน
แดงทางอายเราเบิ่งลาวแย่ เจ้า
ทักทายสบายดีท่านผู้ฟังทุกเสียงทุกสายทุกหม่องทุกบ่อนต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสบายดีเมืองสนะสมบูรณ์พี่น้อง รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยบ่าวไพวอนมารับใช้ท่านผู้ฟัง ตามมุงเก่ามุงเดิมทักทายสบายดีเด้อบ่ว่าจะเป็นท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติรับฟังผ่านคลื่นความถี่คลื่น เก้าสิบหกจุดสอง เมกะเฮิรตซ์ และก็ท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติรับฟังอ่าให้เกียรติรับฟังผ่านเพจสถานีผ่านคลื่นความถี่คลื่น เก้าสิบหกจุดสอง เมกะเฮิรตซ์นำเด้ออ่าทักทายสบายดีเป็นจังไดบรรยากาศเช้านี้หลายพื้นที่หลายหม่องหลายบ่อน บางท่านก็สิแม่นกำลังอ่าเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เวียกงานพี่น้องอ่าหลายพื้นที่หลายหม่องหลายบ่อน บางท่านก็สิแม่นกำลังกินข้าวอยู่ตอนนี้อืม บางท่านก็สิแม่นโอ้ยมาแต่ยามตอนยามไส้ยามนี้ว่าซั่นเด้ฝนตกมาหลายมื้อสำหรับมื้อนี้ทางเมืองสนะสมบูรณ์นี่ก็ถือว่า อ่าฝนตกปล่อยๆพี่น้องแต่ก็บ่แห้ง นั่นเด้เพราะว่าตามกรมอุตุนิยมเพิ่นว่านับตั้งแต่วันที่เก้าหาวันที่สิบสามอ่าฝนจะตกแห้ง อ่าสำหรับสี่แขวงภาคใต้พี่น้องนั้นบ่ว่าแต่สี่แขวงภาคใต้พี่น้อง อ่าทางเหนือเพิ่นก็แห้งเติบพี่น้องอิหยังก็เป็นกำลังแรงกำลังใจให้แก่ท่านผู้ฟังเด้อที่กำลังสู่เวียกสู่งานพี่น้องฝากนำอ่าระมัดระวังพี่น้องระมัดระวัง ในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะก็แม่นพี่น้องอยู่แคม น้ำเซโลนแน่อ่าแคมน้ำของพร้อมพี่น้องอ่าหรือว่าท่านผู้ฟังหลายพื้นที่หลายหม่องหลายบ่อนที่ว่ามี อ่าการเกินว่าสุ่มเสี่ยงพี่น้องอ่าเกี่ยวกับอุทกภัยต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมแน่หลายอันหลายแนวหันเดพี่น้องก็ระมัดระวังช่วยกัน ถึงว่าอย่างไรก็ตามพี่น้อง ขอเอาใจสู้ช่วยท่านผู้ฟังอ่าถึงว่าสิไปหาบ่ได้ก็สร้างพี่น้อง <laughs> ขอมอบผลงานเสียงเพลงไปฝากไปตอนท่านผู้ฟังก่อนเนาะจากสามผลงานเสียงเพลงอ่าหวังว่าคงจะถึกอกถึกใจท่านผู้ฟังเอาเป็นว่าไปฟังม่วนๆนำทางรายการของพวกเราก่อนจากสามผลงานเสียงเพลงแล้วจังมาโอ้ลมกันในระยะต่อไป
ละน้องนี่ฮักอ้าย หลาย ฝากสี่จีสัญญาณนี้ไปหาช่วยบอกว่าสัญญาณใจมาแฮงขนาดสี่จีใจนี่ก็ยังแซงคิดฮอดน้องแฮงไปมีฮักไม่ลืมฮักเขาแล้วบ่สิตายหูบ่คิดเห็นหน้าแต่เจ้า สู่มือสู่เว้นก็บ่กินฮอดเขาเอาแต่นั่งเจ้า เว้ากับมือถือ
ກົດໄລກົດແຊ່ແນ່ເດີບ່າວຈ້າ ຂອບໃຈເດີ
ฝากสี่จีสัญญาณนี้ไปหาช่วยบอกว่าสัญญาณใจมาแฮงขนาดสี่จีใจนี่ก็ยังแซงคิดฮอดน้องแฮงไปมีฮักไม่ลืมฮักเขาแล้วบ่สิตายหูบ่คิดเห็นหน้าแต่เจ้า สู่มือสู่เว้นก็บ่กินฮอดเขาเอาแต่นั่งเจ้า จับเอาหมอนขึ้นมากอดมาดมแล้วเห็นเศษผมใจเอ้ยคือสิบ้าได้แต่ยกยอมือขึ้นฟ้าให้คืนมาซาเด้อขอโทษขอโทษน้อง
อี
อีหลี
จบไปสำหรับผลงานเสียงเพลงที่ขอกันเข้ามาผ่านเฟซพี่น้อง หวังว่าคงจะได้รับฟังเนาะ สามผลงานเสียงเพลงม่วนๆพี่น้องที่ท่านผู้ฟังขอกันเข้ามาผ่านเฟซบ่ว่าจะเป็นผลงานเสียงเพลงบุญน้องบ่สมเพิ่นแน่ชาติหน้าบ่มี และก็ผลงานเสียงเพลงคิดฮอดพี่น้อง
ถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงชาวเมืองสระสมบูรณ์
ເຈົ້າ ຕໍ່ໄປຜົນງານສຽງເພງຂໍກັນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ ຊາດໜ້າບໍ່ມີເດີ້
ขอน้ำแข็งก้อนสีเย็นๆใส่จอกเหล้าเย็นบ่ต้องมีโซดา เจ้าของฮ้านเพิ่นแนมเบิ่งหน้าว่าเฮาเป็นบ้าหรือว่าเป็นหยังน้อ แนวเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาเจ็บกะดอสิบอกอีแม่อีพ่อก็อยากอาย
ເພງ ຫຍັງแหน่น้อ ชาติหน้าบ่มี
ก็ย้อนผู้บ่าวของน้องเขาเบิดใจสิกลับจั่งใดดึงจั่งใดก็บ่อยู่
คิดฮอดคือเก่า
เสียงอ้ายเว้ากับน้องว่าเฮาไปต่อบ่ได้ชาติหน้าตอนบ่ายบ่ายจั่งพ้อกันเด้อ ชาติหน้าบ่มีน้องขอชาตินี้ได้บ่น้ออ้าย ขอฮ้องจากใจคันเป็นไปได้อย่าทิ่มกันเด้อ เจ็บบ่มีบ่อนไว้ ชาติหน้าตอนบ่ายที่อ้ายเสนอ
ຂອບໃຈ ເດີ້ອ້າຍ ເດີ້ ຊັ້ນ ເຈົ້າ ຂອບໃຈ
น้ำตาสั่งได้สั่งเฟอปั๊มปั๊มเปอเปอเสใส่งานเรา ขอน้ำแข็งก้อนสีเย็นๆใส่จอกเหล้าเย็นบ่ต้องมีโซดา เจ้าของฮ้านเพิ่นแนมเบิ่งหน้าว่าเฮาเป็นบ้าหรือว่าเป็นหยังน้อ แนวเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาเจ็บกะดอสิบอกอีแม่อีพ่อก็อยากอาย ก็ย้อนผู้บ่าวของน้องเขาเบิดใจสิกลับจั่งใดดึงจั่งใดก็บ่อยู่ เสียงอ้ายเว้ากับน้องว่าเฮาไปต่อบ่ได้ชาติหน้าตอนบ่ายบ่ายจั่งพ้อกันเด้อ ชาติหน้าบ่มีน้องขอชาตินี้ได้บ่น้ออ้าย
ຟັງເພງແລ້ວສະບາຍໃຈ ບໍ່ເພຍ ເຈົ້າ
ขอฮ้องจากใจคันเป็นไปได้อย่าทิ่มกันเด้อ เจ็บบ่มีบ่อนไว้ ชาติหน้าตอนบ่ายที่อ้ายเสนอ น้ำตาสั่งได้สั่งเฟอปั๊มปั๊มเปอเปอเซ